นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าที่ประชุมอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมฉบับที่พศ ขยายเวลาปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเพิ่มอีกสามเดือนโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งการลดอัตราเงินสมทบงวดเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้างและผู้ประกันตนจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ประกันตนในระบบจ่ายเงินสมทบลดลงเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และนายจ้างจ่ายลดลงเป็น เก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ส่งผลดีต่อผู้ประกันตนทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายช่วยเสริมสภาพคล่องได้ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบห้าถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคน และนายจ้างมีสภาพคล่องขึ้นเพื่อให้ดำเนินกิจการต่อไปได้
ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนที่หนึ่งสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แบ่งเป็นฝ่ายนายจ้าง เดิมที่หักสมทบค่าระบบประกันสังคมเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างลูกจ้างที่ใช้คำนวณเงินสมทบจะลดลงเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เช่นเดียวกันนะครับ เดิมที่หักเงินสมทบค่าระบบประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ลดเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนส่วนที่สองสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จากเดิมจ่ายเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ลดลงเหลือจ่ายสมทบเดือนละ สองร้อยสามสิบห้า บาท